นิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะ การครั้งหนึ่งณป่าอันกว้างใหญ่มีลูกแกะขนปุยตัวน้อยเดินเล่นอย่างเพลิดเพลินจนมาเจอเข้ากับลำธารแห่งหนึ่งมันจึงแวะดื่มน้ำด้วยความกระหายพร้อมพูดออกมาว่าวันนี้อากาศดีจังเลยข้าคิดว่าจะวิ่งเล่นต่ออีกสักหน่อยกลับบ้านช้าแค่นิดเดียวคุณแม่แกะคงไม่ว่าอะไรหรอกเนอะ คิดได้ดังนั้นเจ้าลูกแกะก็หัวเราะอย่างร่าเริงแล้วก้มกินน้ำต่อไปจะได้มีแรงเล่นเต็มที่แต่บังเอิญมีหมาป่าตัวหนึ่งเดินมายังลำธารแห่งเดียวกันพอดีและโชคร้ายที่นั่นคือหมาป่าจอมเจ้าเล่ห์นิสัยไม่ดีแถมยังหิวโซอีกซะด้วยเมื่อมันมองเห็นลูกแกะก็คิดจับมาเป็นอาหารพร้อมคิดอุบายหลอกล่อทันที นี่เจ้าแกะน้อยรู้หรือเปล่าว่าเจ้ากำลังทำอะไรผิดอยู่หมาป่าพูดขู่ขึ้นมาเสียงดังลั่นจนลูกแกะตัวสั่นเพราะหวาดกลัวข้าทำอะไรผิดงั้นหรือท่านหมาป่าข้าแค่กินน้ำอยู่ตรงนี้เท่านั้นลูกแกะเอ่ยถามด้วยความไม่เข้าใจ กินน้ำนั่นแหละคือความผิดของเจ้าเพราะเจ้าทำให้น้ำมันขุ่นข้นไปหมดข้าดื่มเข้าไปไม่ได้เจ้าต้องถูกข้าลงโทษหมาป่าตอบกลับอย่างหัวเสีย แต่ว่าท่านหมาป่าข้ากินน้ำอยู่ปลายลำธารส่วนตัวท่านนั้นอยู่ต้นลำธารกระแสน้ำก็พัดมาทางนี้ข้าจะทำให้น้ำขุ่นข้นได้อย่างไรเล่าลูกแกะยังคงเถียงสุดตัวจนหมาป่าเริ่มโมโหยิ่งขึ้นและออกอุบายอื่นอีก เจ้าจะไม่รับผิดเรื่องนี้ก็ได้แต่ข้ารู้นะว่าเมื่อปีกลายเจ้าได้พูดว่าร้ายข้าลับหลังทำให้ข้าเสียชื่อเสียงและสัตว์ตัวอื่นก็พาลจะเกลียดข้ากันไปหมดเจ้าต้องถูกลงโทษหมาป่าสร้างเรื่องโกหกคำโตเป็นครั้งที่สองทำเอาเจ้าลูกแกะงุนงงเข้าไปอีก แต่ว่าท่านหมาป่าตอนนั้นข้ายังไม่เกิดมาบนโลกเลยด้วยซ้ำข้าจะไปพูดว่าร้ายท่านได้ยังไงกันเล่าลูกแกะตอบตามความสัตย์จริงงั้นก็ต้องเป็นพี่น้องของเจ้าสักคนหนึ่งนั่นแหละมาให้ข้ากินเป็นการลงโทษซะดีๆหมาป่าเริ่มทนไม่ไหวทำไมเจ้าลูกแกะตัวนี้ถึงได้ดื้อดึงเถียงคำไม่ตกฟากแบบนี้ แต่ว่าท่านหมาป่าข้าสาบานว่าข้าเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่น้องลูกแกะตอบเสียงอ่อนโอ๊ยไม่งั้นก็เป็นพ่อแม่ของเจ้านั่นแหละที่พูดไม่ดีถึงข้ายังไงข้าก็ต้องกินเจ้าเป็นการลงโทษหมาป่าตอบอย่างเกรี้ยวกราดแล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาลูกแกะตัวน้อย แต่ว่าท่านหมาป่าคราวนี้หมาป่าไม่รอให้พูดจนจบประโยคอีกแล้วทันทีที่ลูกแกะเอ่ยปากเจ้าหมาป่าอันธพาลก็กระโจนจับเหยื่อที่น่าสงสารกินเป็นอาหารทันที โดยที่ลูกแกะนั้นไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองและไม่มีโอกาสกลับไปสู่อ้อมกอดของคุณแม่แกะอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดคุยต่อรองกับคนพาลคนขี้โกงและคนเจ้าเล่ห์นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรเสียเวลาด้วยอย่างยิ่ง เนื่องจากคนประเภทนี้จะไม่มีความเมตตา ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น และจ้องแต่จะกดขี่ข่มเหงทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้าเด็กๆรู้ตัวว่ามีคนรอบข้างนิสัยแบบนี้ ก็ควรหลีกเลี่ยงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยนะคะ เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำความผิดอะไร เขาก็จะหาข้ออ้างมาทำลายเราได้อยู่ดี ที่สำคัญเด็กๆไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียว โดยไม่ได้รับอนุญาตเด็ด ขาดนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจเจออันตรายเหมือนเจ้าลูกแกะในนิทานเรื่องนี้ก็เป็นได้